ช็อก นิวเคลียร์เคลื่อนไหวขณะเพชรจ้าขับรถหรูส่งมีนาเข้ากองประกวด ก่อนหน้านี้เป็นกระแสฮือฮาเมื่อมีภาพของดีเจเพชรจ้าวิเชียรกุศลมโนมัยขับรถสอดสุดหรูมาส่ง มีนารินาฉัตรอมรชัยมิสแกรนด์นครราชสีมา 2023 เข้ากองประกวดถึงหน้าโรงแรม ในเวลาต่อมา มีนาได้ออกมาเผยว่าตัวเธอกับดีเจเพชรจ้ารู้จักกันมานานแล้ว เพราะถ่ายซีรีส์ซิทคอมด้วยกัน และจะขอยืมรถดีเจเพชรจ้าใจดีจึงอาสาขับมาส่งยืนยันว่าไม่ได้คุยกันดีเจเพชรจ้าก็ใจดี เคลียร์คิวงานเพื่อมาส่งน้องสาว วันที่ 3 เมษายน ในเวลาเดียวกันกับที่ดีเจเพชรจ้ามาส่งมีนารินาทางฝั่งของนิวเคลียร์ภรรยาเก่าได้อัพสตอรี่อินสตาแกรมขณะไปเช็คดวงกับอาจารย์อุ๋ยชนิษฐาพร้อมเขียนข้อความด้วยว่า พูดเลยว่าช็อก อาจารย์เข้ามาในหัวหนูใช่ไหม เหมือนมานั่งเมากันมากกว่าค่ะ แต่คือสุดจริงๆ